กระทิง
มันไม่ชอบสีแดงเลย
วัวกระทิง
น้องฟอก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
อ่าคุณอานนท์ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่ที่สวนสัตว์โคราช
ในอีนาเฟียใส่เสื้อสีแดงอ่ะกระทิงอ่ะ
สวนสัตว์โคราชครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวไปดูแรดกัน
เราดูแล้วไม่ใช่เหรอ
เสื้อสีแดง กระทิงมันไม่ชอบสีแดงเห็นแล้วข้าง
ตอนนี้ เวลาไม่ทำงานก็รับจ็อบปั่นจักรยานสามล้อนะครับ คุณอานนท์พี่วินนะครับพี่วินสามล้อ
พี่วิน
เฮ้ยเย้ ฮิฮิ พอแล้วนะ
อีกไหมหมีอะ
มันวิดีโอ
หมีหมาหมีหมา
คิดว่ามีควาย
อันนี้อันนี้เรามาถึงหมีหมาแล้วนะ
โอ้เมื่อกี้เพิ่งดูอะไรมานะ
เมื่อกี้ดูอะไรวะแรดแรด
อ๋อ
แรดแรด
อะไรปลาแรดเหรอ
หมีหมาหมีหมา
ไม่ได้
เห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูไหม
น้องเพลงเห็นมีไหม
เห็นหมีหนูไหมเห็นหมี
นั่นไงเห็นยัง
แล้วเอียงมันโคตรพยายามเลยอ่ะ
อากาศดีมาก มาตั้งแต่แดดไม่มีจนตอนนี้แดดแป๊ดแป๋เลยตอนเนี้ย ชอบแอบถ่ายมากกว่า
โอ้ไม่เขา แม่แม่ถ่ายวีดีโออยู่
เจมส์บ็อกคืออะไรอ่ะ
คืออะไรหรอ
นั่นไงเดี๋ยวบอก